เซตนี้นะคะ มียันด้วย มีธูปด้วยนะคะ ธูปกี่อันคะเนี่ย ธูปสิบอันนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ทำบุญทุกบาททุกสตังค์ นะคะ ส่งให้ฟรี ถ้าใครที่สายจิ้มสายตำนะคะ ครูจันบอกเอาไปแค่สามวันวันละสามดอก <laughs> จันทร์พุธศุกร์ครบแล้ว <laughs> เลขธูปนะคะ ทุกคนซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ธูปที่จะได้บุญด้วย ได้ความเฮงด้วย ได้ความปังด้วย ต้องมาเจอกันที่เดอะเฮงนะคะ ได้เฮงได้ปังทั้งวัน จุดทุกวันรวยทุกวันจ้า อันนี้คือทำบุญกฐินนะคะ ไม่ต้องค้าไม่ต้องขาย เอาทำบุญกฐินอย่างเดียว คือถามกันมาเยอะแล้วไง ถามเยอะมากครูอ้วนมีธูปขายไหมคะ ไป